เอาล่ะจากเรื่องของคนรักสุนัขนะครับ มาดูคนรัก อันนี้เป็นนก
ค่ะ
แก้วมาคอครับที่มีสีสันนี่แหละโอ้นี่สุดรักเลยทีเดียว
ครับ
มันหายจากบ้านไป2ตัวครับ แล้วก็ทำทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะตามหาหาไม่เจอสักทีสุดท้ายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นข่าวหม้อนึ่งฮะตะโกนใส่หม้อนึ่งหวังว่าจะได้สัตว์รักกลับมาก็เลยทำตามบ้างผลจะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับ เนี่ยครับนกแก้วมาคอครับ
ค่ะ
น่ารักแบบนี้แหละครับน้องแจ๊สซี่นะครับนกแก้วมาคอบลูโกสีฟ้าและมูมูนกกระตั้วสีขาวครับอันนี้หัวด้านในของนกกระตั้วสีขาวของน้องมูมูเนี่ยจะเป็นสีเหลืองด้วยซึ่งก็เป็นนกแก้วขวัญใจของเด็กๆแล้วครับที่เขาเอาไปโชว์ตามงานต่างๆในจังหวัดอุดรธานีมาแล้ว เจ้าของเอามาโพสต์ขอความช่วยเหลือหลังจากที่คนร้ายงัดเข้ามาในบ้านของเธอแล้วขโมยนกแก้วในช่วงค่ำของวันที่1กันยายนไปครับก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นอดีตลูกน้องที่ไล่ออกจากงานไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละหลังจับได้ว่าลูกน้องคนนี้ยักยอกเงินที่ขายสินค้าไปกว่า 40,000 บาทนะครับ พอไล่ออกไปกลายเป็นว่าลูกน้องหรือเปล่าที่กลับมาขโมยนกแก้วแสนรักเจ้าของนกแก้วเล่าทั้งน้ำตาเลยครับบอกว่าแจ๊สซี่เนี่ยเป็นนกแก้วมาคอว์บลูโกสีฟ้านะครับอายุ 12 ปีราคาเนี่ย 75,000 บาทครับส่วนมูมูอายุ 4 ปีราคา 60,000 บาท 2 ตัวนี้รวมกันก็ 135,000 บาทนะครับเขาบอกราคาไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนที่รักนกทั้ง2ตัวเหมือนลูกเลยครับ หลังจากนกแก้วตัวโปรดหายไปก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ทำทุกวิธีทางเลยยังไม่เจอสักที
อืม
จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาออกข่าวมาจำได้ไหมที่มีการตะโกนใส่หม้อนึ่งตามหาสุนัข
ค่ะ
ตามความเชื่อของชาวอีสาน
อืม
แล้วก็เจอของที่หายไปคือเจอสุนัขตัวนั้นเขาบอกว่าเขาก็เลยลองทำตามบ้างครับ
เอาบ้างเหรอคะ
เอาบ้างครับ
ผมกินข้าวเจ้าครับทุกวันนี้
ผมกินข้าวเหนียว
ครับกินข้าวเจ้าก็มีแต่หม้อข้าวเจ้า
เออ อันนี้ก็หม้อหุงข้าวเหมือนกัน
เลยลอง ใช่ครับก็เลยลองใส่หม้อหุงข้าว
นึ่งข้าวเหนียวก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมไม่เคยอะไร
เออนึ่งข้าวเหนียวก็ได้โอ้คนรุ่นใหม่เนาะ
ครับผม
เออแต่ไม่มีความเชื่อ
ใช่ครับ
อ่ะร้องยังไงครับ คุณชัย
หมูมูเอ้ยเจสซี่เอ้ยกลับมาบ้านเด้อ
อืม
ไอพ่อรออยู่มาหายไปนานแล้วไม่รู้จะกินข้าวจะอยู่ยังไงให้รีบกลับมาเด้อ
อืม
นี่แหละครับหม้อนึ่งไม่มีเอาหม้อหุงข้าวนี่แหละ
ครับ
อ๋อ
แหมนักข่าวก็แหมเป็นใจนะบอกหม้อนึ่งเขานึ่งข้าวเหนียวเนี่ยหม้อข้าวนี่ก็นึ่งข้าวเหนียวได้ใช่ไหมก็น่าจะได้รับผลเดียวพร้อมๆกันนะเอาละตะโกนใส่หม้อหุงข้าวแบบนี้แล้วปรากฏว่า
เออ ค่ะ มาไหมพี่ป๊อป
มีคนโทรมาแจ้งเบาะแสครับ
โอ
บอกว่าเจอนก
้
ได้เรื่องได้เรื่อง
2 ตัวนี้ที่กรุงเทพฮะ
ค่ะ
โอ้โหกรุงเทพเลยเหรอ
นี่บินมาถึงกรุงเทพแล้วเหรอ
ไปเจอที่กรุงเทพหายจากอุดรไปเนี่ยไปเจอกรุงเทพ
บินไกลจัง
เจ้าของก็เลยฝากถึงคนร้ายหรือว่าคนที่ไปซื้อเนี่ยแหละบอกว่ารบกวนเอามาคืนด้วยนะครับนก
เขาไม่ได้บินไปเองใช่
ครับ
ไม่ได้บินไปเองเป็นไกลเกินไป
ไหม เออ
บอกว่านกทั้งสองตัว
อืม
ฝังไมโครชิปเอาไว้สามารถตรวจสอบได้นะว่ามันอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นใครที่เลี้ยงดูอยู่ก็ติดต่อแล้วกลับเอาไปคืนแล้วกันนะครับ แหม